อวิทูเรนิทานตอนที่ 8 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
แล้วพระเมาลีหรือมวยผมกำนี้ได้ลอยตั้งอยู่กลางอากาศในตอนนั้นเองท้าวสักกเทวราชได้ทรงนำผอบรัตนะมารองรับพระเมาลีนั้นไว้จากนั้นก็นำไปประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์ที่มีชื่อว่าจุลามณีเจดีย์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เจ้าชายสิทธัตถะทรงดำริอีกว่าผ้ากาสิกพัดหรือผ้าไหมที่ทอจากแคว้นกาสีนี้มีมูลค่ามากเกินไปไม่สมควรแก่สมณเพศในครานั้นเองคติการมหาพรหมผู้เป็นสหายเก่าของพระโพธิสัตว์ในสมัยของพระกัสสปุทธเจ้ามีความเป็นมิตรมาตลอดพุทธันดรหนึ่งมีความคิดว่าในวันนี้สหายของเราจะออกมหาภิเนษกรรมหรือการเสด็จออก บรรพชาเราสมควรที่จะถือสมณบริขารไปเพื่อสหายนั้นจึงนำเครื่องบริขาร8ไปถวายคือไตรจีวรบาทมีดเข็มรัดประคตและผ้ากรองน้ำซึ่งเป็นของใช้สำหรับภิกษุผู้ประกอบความเพียรพระองค์ทรงครองผ้าธงชัยแห่งพระอรหันต์ทรงถือเพศบรรพชิตอันอุดมทรงเหว่งอาภรณ์ที่วิสุกรรมเทพบุตรตกแต่งให้ขึ้นไปในอากาศท้าวมหาพรหมมารับไว้แล้วบรรจุอาภรณ์เหล่านั้นไว้ภายในเจดีย์ที่สร้างขึ้นด้วยรัตนะในพรหมโลกจากนั้นพระองค์ตรัสสั่งนายฉันนะว่าฉันนะผู้เป็นสหายเธอจงนำพยมากันทกะกลับไปเถิดฝ่ายนายฉันนะกลับทูลกลับว่าแม้ข้าพระองค์ก็จะบวช พระองค์ตรัสห้ามถึง3 ครั้งในตอนนี้เธอยังบวชไม่ได้เธอจงกลับไปทูลข่าวการออกบรรพชาของเราแก่พระชนกและพระมาตุฉานายชนะได้ฟังดังนี้แล้วก็จำใจต้องถวายบังคมลากระทำประทักษิณแล้วหลีกไปส่วนมากันทกะหลังจากได้ยินพระดำรัสของพระองค์ที่ได้ตรัสกับนายชนะแล้ว จึงคิดว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้เห็นนายของเราอีกต่อไป พอละสายตาจากพระองค์จึงไม่อาจกลั้นความโศกเศร้าไว้ได้หัวใจแตกสลายสิ้นชีพลงในบัดดลแล้วไปบังเกิดเป็นเทพบุตรนามว่ากันทกะในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นายฉันนะเองก็ถูกความโศกเศร้าเข้าเบียดเบียนอีกเป็นครั้งที่2ได้แต่จนใจเดินทางกลับด้วยความทุกข์ระทมในขณะที่พระองค์ทรงยับยั้งรั้งอยู่ในอนุปิยะอัมพวันริมฝั่งแม่น้ำอโนมานั้น7 วันด้วยความสุขอันเกิดจากการบรรพชาแล้วเสด็จดำเนินด้วยพระบาททั้งสิ้นหนทางได้30 โยชน์หรือราว480 กิโลเมตรจากนั้นพระองค์เสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์เที่ยวบิณฑบาตต่อไปตามลำดับเรือนชาวพระนครทั้งสิ้นพากันตื่นเต้นเนื่องจากได้เห็นรูปโฉมของพระองค์ด้วยความปิติโสมนัสในพระจริยาวัตรพวกราชบุตรได้ไปกราบทูลเรื่องนี้แก่พระเจ้าพิมพิสารเมื่อพระราชทรงสดับความแล้วประทับยืนที่ปราสาททอดพระเนตรเห็นพระองค์ทรงรู้สึก อัศจรรย์พระทัยอย่างยิ่งรับสั่งกับพวกราชบุรุษว่าท่านทั้งหลายจงไปพิจารณาดูท่านผู้นั้นถ้าหากเป็นอมนุษย์เมื่อออกจากพระนครแล้วจะหายไปถ้าเป็นเทวดาจะไปทางอากาศถ้าเป็นนาคราชดำดินไปถ้าเป็นมนุษย์จะบริโภคภิกษาหารตามที่ได้มาฝ่ายเจ้าชายสิทธัตถะดำริว่าภัตตาหารมีประมาณเท่านี้เพียงพอสำหรับเราเพื่อที่จะยังอัตภาพให้เป็นไปแล้วจึงเสด็จออกจากนครทางป่าระตูที่เสด็จเข้ามาบ่ายพระพักไปทางทิศตะวันออกประทับนั่งที่ร่มเงาของภูเขาปันทวะเริ่มเสวยพระกรยาหารพระองค์บังเกิดความรู้สึกว่าภัตตาหารเหล่านั้นมีอาการเหมือนจะ กลับออกมาทางพระโอษฐ์หรือคอทรงกังวลพระฤทัยด้วยอาหารอันมีปฏิกูลเพราะพระองค์ไม่เคยประสบกับอาหารเช่นนี้มาก่อนแม้ด้วยพระจักษุหรือตาจึงทรงโอวาทแก่พระองค์เองขึ้นมาว่าดูก่อนสิทธัตถะเมื่อเธอได้เห็นท่านผู้ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรูปหนึ่งแล้วเคยคิดว่าเมื่อใดเราจะได้ออกบวชเป็นผู้บิณฑบาตบริโภคเที่ยวไปการนั้นจะมีไหมสำหรับเราบัดนี้เธอได้บวชสมปรารถนาแล้วจะกระทำในข้อที่หวังไว้อย่างไรครั้นโอวาทพระองค์เองอย่างนี้แล้วจึงเสวยพระกรยาหารนั้นด้วยความสำรวมไม่มีพระอาการผิดปกติในเหตุการณ์เหล่านี้เองที่พวกข้าราชบริพาร ทั้งหลายได้เห็นแล้วได้ไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบพระราชาทรงสดับคำของข้าราชบริพารแล้วจึงรีบเสด็จออกจากพระนครตามไปยังสำนักของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วประทับนั่งเหนือพื้นศิลาอันเจ้าชายสิทธัตถะอนุญาตเมื่อทรงได้ปฏิสันถานหรือกล่าวทักทายแล้วจึงทรงถามถึงนามและข้อตระกูลเมื่อพระราชาได้รับทราบความแล้วบังเกิดความปิติเลื่อมใสในพระอริยบทจึงทูลขอให้เจ้าชายสิทธัตถะครองราชบัลลังก์ในแคว้นมคธร่วมกันกับพระองค์ฝ่ายเจ้าชายสิทธัตถะตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรอาตมาภาพไม่มีความต้องการด้วยวัตถุกามหรือกิเลสกามใดๆ อาตมาภาพปรารถนาพระสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดยิ่งจึงได้ออกบวชพระราชาแม้จะทรงขอร้องด้วยเหตุผลหลายประการก็ไม่สามารถจะโน้มน้าวพระหฤทัยของเจ้าชายสิทธัตถะได้สำเร็จพระองค์ดำริขึ้นว่าท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าแน่นอนจึงทูลขอปฏิญญาว่าเมื่อใดที่พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วขอทรงโปรดเสด็จมายังแคว้นของหม่อมฉันก่อนด้วยเถิดจากนั้นพระองค์ทูลลาเจ้าชายสิทธัตถะแล้วเสด็จกลับไปยังพระนครฝ่ายของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงหายปฏิญญาแก่พระราชาไปแล้วได้เสด็จออกจาริกไปโดยลำดับโดยพระองค์เริ่มจากการเสด็จเข้าไปหา อาลานดาบสกลามโคตและอุทกดาบสรามบุตรเพื่อร่ำเรียนสมาบัติ8หลังจากที่พระองค์สำเร็จแล้วทรงดำริว่าทางนี้ไม่ใช่ทางเพื่อที่จะตรัสสู้